ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
ข้าแต่พระเจ้าที่รัก พระองค์เป็นพระเจ้าที่รักเราทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์ ที่นำเรากลับไปมีความสัมพันธ์ ที่ถูกต้องกับพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ ลูกขออธิษฐานเผื่อ พี่น้องทุกท่าน ที่กำลังมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว ความสัมพันธ์ระหว่างญาติสนิทมิตรสหาย หรือความสัมพันธ์ในรูปแบบใดๆก็ตาม ในความไม่สมบูรณ์ของเรา หลายครั้ง ทำให้เกิดความขัดแย้ง สร้างบาดแผล สร้างรอยร้าว สร้างความเจ็บปวดให้แก่กันและกันเสมอ ขอพระเจ้ายกโทษในความผิดพลาดเหล่านี้ ขอพระองค์ฟื้นฟูทุกความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่ ขอพระองค์เยียวยาทุกบาดแผล ทุกความเจ็บปวดในใจ ให้เราสามารถยกโทษและให้อภัยต่อกันและกันได้ โดยกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันดังเดิม ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านมีความทุกข์ใจ และต้องการคำอธิษฐานเผื่อเป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง